แกมีธุระอะไร Shadow Master ถึงเรียกฉันมา ที่ฉันเรียกแกมาเนี่ย ฉันอยากจะให้แกไปกำจัดนางผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอวายายนั่นน่ะเหรอทำไมล่ะ เพราะว่ามันสามารถเข้าออกโลกเวทมนต์ได้ตามอิสระตามใจนึกของมัน บางทีมันอาจจะเอาพลังที่สามารถฆ่าแกและฉันได้ เข้าใจไหมฮึเข้าใจแล้ว แล้วก็อย่าประมาทมันล่ะ ขนาดพ่อเธออยู่เนเมซิส มันยังตายเพราะฝีมือไอ้หนุ่มนั่น แล้วก็แซมูเอลเพื่อนของฉัน มันยังตายเพราะมันเลย อย่าประมาทมันล่ะ เข้าใจไหม ฮึเข้าใจแล้ว อีกอย่างหนึ่งนะ อย่ามาสั่งฉันจะได้ไหม ถ้าแกทำพลาดอีกแล้วก็ รู้ไหมว่าจะโดนอะไร ฉันรู้อยู่แล้วนะ ทีที่มาใช้เอวะ เฮ้ย ช่างเถอะ แต่ตอนนี้เราไม่มีเวลาแล้ว เราต้องรีบไปเอาอาวุธนั่นเพื่อปราบยายนั่นแล้วก็เจ้า Shadow Master โอเค พวกแกสองตัวคิดจะไปไหนกัน ฮะ บ้าเอ้ยยายนี่ตามมาได้ เอวา เธอรีบเข้าไปก่อนเลย เดี๋ยวทางนี้ฉันจัดเอง เออ โอเค ระวังตัวด้วย ฮึ ฉันจะไม่ยอมให้พวกแกเข้าไปในโลกเวทมนต์อย่างง่ายๆหรอกนะฮึถ้าเธอคิดจะผ่านงั้นก็ข้ามศพฉันไปก่อน ฮึถึงแกไม่บอกฉันก็ทำอยู่แล้ว ฆ่ามันซะ เฮ้ยยะเฮ้ย เฮ้ยยะ ยะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยะอะเฮ้ย เฮ้ยยะ เฮ้ย เฮ้ยยะ เออ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยะ เข้ามาเลย เฮ้ย เฮ้ยยะเฮ้ย เฮ้ย เออ เฮ้ย เฮ้ยยะเออ ยะเฮ้ย เฮ้ยอ่ะ เออเฮ้ย เอานี่ไปกินซะเออไอตัวประหลาด เออ เฮ้ยเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ยะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยะ อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยะ เฮ้ย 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 เฮ้ยอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยะ เฮ้ย เฮ้ยยะ เฮ้ย อ่ะ บ้า เฮ้ยยะ เฮ้ย เอานี่ไปกินซะ ยะ เฮ้ยยะ เฮ้ย เฮ้ยยะ เฮ้ย เฮ้ยยะ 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 เหลือสองตัวสินะเฮ้ยยะ เฮ้ยยะ เฮ้ย เออ ตัวสุดท้าย เฮ้ย เฮ้ย เออ นั้นฉันไปก่อนละเฮ้ยขอให้สนุกกับลูกน้องฉันแล้วกันแต่แล้วต้องรีบตามไป คู่ต่อสู้ของฉันคือแก บ้าเอ้ย เฮ้ย ต้องรีบจัดการเจ้านี่แล้วก็รีบเข้าไปในโลกเวทมนต์เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ ยะ เฮ้ยยะเฮ้ยอย่ามาขวางเฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ เฮ้ย เฮ้ยยะเฮ้ย เฮ้ยยะเฮ้ย เฮ้ยยะ เฮ้ยเฮ้ยยะเฮ้ย เฮ้ยยะ เฮ้ย เอานี่ไปกินเฮ้ย ยะ เฮ้ยยะ เฮ้ย ยะ ยะ เฮ้ยยะเฮ้ยฮะยะเฮ้ย ยะเฮ้ย เฮ้ยยะเฮ้ย เฮ้ยยะเฮ้ยยะ เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยยะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยะ เฮ้ย ยะอ่ะ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยยะ เฮ้ย เฮ้ยยะ เฮ้ยยะเออเฮ้ยยะ อ่ะ นั่นระยะไกลเลยแล้วกัน เฮ้ยยะอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยยะ เฮ้ยน่ารำคาญด้วยยะ เฮ้ยยะเฮ้ย เฮ้ยยะ เฮ้ย ยะเฮ้ย ยะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายตายเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยะ เฮ้ย เฮ้ยยะ เฮ้ย แกตายแกนั่นแหละตายเยอะเฮ้อเฮ้อ ตัวจริงจัดหนักมีไหมเจ้าคนขี้ขลาด เยอะเฮ้อ เฮ้ยเยอะ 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 เฮ้อ เฮ้ย เฮ้ยเยอะ เฮ้อเฮ้อ เฮ้ยเยอะเออ เฮ้ย เฮ้ย ยะ เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ยะเฮ้ย เฮ้ยยะเฮ้ย เฮ้ยยะเฮ้ยเฮ้ยตาย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยะ ยะเออ ยะเออเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยะยะเฮ้ย เฮ้ย ยะเฮ้ย ยะเออ ฉันไม่มีเวลามาเล่นกับแกแล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เออ เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ เฮ้ย เฮ้ย เออ เฮ้ย เฮ้ยยะเออ เฮ้ยเฮ้ยยะเฮ้ยยะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยะเฮ้ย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  เฮ้ยยะเฮ้ย เฮ้ยยะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยะเฮ้ยยะ เฮ้ยกว่าจะโค่นมันได้ เฮ้ย ยะเฮ้ย ต้องรีบไปละไม่งั้นเอวาได้ตกอยู่ในอันตรายแน่ๆ เฮ้ยยะ